ເຮົາກິນຄາບໜຶ່ງເສັ້ນໜຶ່ງ ກາບສະบายดีเบิร์ดสู่คู่สู่คนทุกใจทุกมุมที่นะฮักทุกท่าน วันนี้ข้อยก็อยู่บ้านอยู่เฮือน บ่ได้เข้าไร่แล้วก็บ่ได้เข้าป่า สิมาเฮ็ดอันข้าวตอนแลงมื้อนี้หรือว่าของกินเราจะเฮ็ดให้ครอบครัวกิน เพราะว่าพ่อกับแม่ก็ขึ้นไป หดสวนมื้อนี้ข้อยบ่ได้ขึ้นสวนก็ ต้องได้เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนนี่แหละเนาะก็คือเราต้องได้ ปอกมันต้นแล้วก็มานึ่งเป็นข้าว มันนี่สี่หัวเราจะเอามาเฮ็ดข้าว ทุกครั้งที่เรากินข้าวนี่เราต้องใส่มันตลอด ถ้าว่าเราบ่ใส่มันนี่เรากินข้าว เหนียวสดๆนี่บ่พอเนาะ บ่แม่นแต่ครอบครัวเราดอก ทุกอันครอบครัวในหมู่บ้านเรานี่กินมันตลอด อาจจะปอกเปลือกของมันก่อนเนาะ มันชนิดนี้นี่เราเอาไปเฮ็ดข้าวนี่กินแซ่บเนาะ มันบ่แม่นมันสำปะหลัง มันห้านาทีนี่แหละ อันนี้นี่เวลาเราขุดเราถูกสับ มันอันนี้เราก็ปลูกช่วง เดือนสี่เนาะ แต่เราขุดเอาตอนนี้นี่หัวของมันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ มันสี่หัวพอดีกิน เฮาก็สี่คนและยังเหลือในเฮือน เออมื้อนี้ก็มีน้องชายอีกมาแต่เฮียนเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็มื้อวันศุกร์ สี่คนห้าคนนั่นแหละ เฮาปอกแล้วเราต้องล้าง ล้างให้มันสะอาด ข้าวหลักของบ้านเฮาก็คือมันนี่แหละ แต่ก่อนหันมันก็เฮาอึดคือกัน กินแต่มันจากป่าเนาะที่พ่อแม่ไปขุดจากป่ามันที่มัน อยู่ในดิน มันชนิดนั้นนี่มันอยู่เลิกในดินเขาขุดนี่เป็นเม็ดสองเม็ดพู้นแหละ ความเลิก แต่ว่ามันชนิดนั้นนี่เวลาเรากินค่อนข้างแซ่บ แต่เราขุดนี่หนัก เฮาล้างแล้วไม่แต่เฮาจะขูดเลยเนาะ เหล็กที่เฮาขูดทุกครั้ง เช้าแลงเช้าแลงแม่ขูดตลอด แต่มื้อนี้เฮาก็ช่วยแม่เนาะ เฮ็ดข้าวปลาอาหาร แม่ขึ้นสวน ข้าวที่เฮ็ดด้วยมันนี่กินทุกมื้อ แต่ ข้าวที่ข้อยเฮ็ดอันด้วยมะกล้วยนี่ ตอนนี้นี่เราบ่ได้กินแล้วเนาะแบบนั้น แต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าหันเคยกินเนาะเพราะว่าเขาอึดมัน สมัยเฮานี่มันนี่เฮาบ่อึดแล้วก็เลยกินแต่มัน มะกล้วยหันเฮาเฮ็ดเพียงให้ อันพี่ๆ เอฟ ซี ได้รู้จัก สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าเคยกิน ข้อยก็เคยกินสองสามครั้งที่แม่เฮ็ดให้กินช่วงยังน้อยนั่นแหละ ช่วงบ่มีมันก็เลยกินมะกล้วยแทนข้าว ส่วนที่เหลือนี่เราจะเอาไปเกลือไก่อีก นี่ เราขุดบ่ได้ เราจะเอาอัน ข้าวเหนียวที่แม่มาไว้อีก มาผสมใส่กัน ข้าวที่แม่มาไว้ตั้งแต่มื้อเช้านะ แต่ก่อนหันช่วงมีหมูนี่เราจะเอา น้ำมวกนี่ไปเลี้ยงหมูแต่เดี๋ยวนี้บ่มีหมู ถอกทิ่มอย่างเดียว เราผสมเลยระหว่าง มันกับข้าว มันที่เราขูดนี่เราบ่เห็นหลายปานใดเพราะว่าข้าวหลายกว่ามัน โอเคมีแต่เราจะเอาหวดมายัดใส่เลย นี่ยัดใส่หวดเลย หวดนี่เราจะตั้งไว้ใส่คุ เราจะปิดด้วยผ้าอัดหม้อนะ ปิดใส่หวดแบบนี้ โอเคถือว่าเรียบร้อยแต่เราจะซอกอันหม้ออีกมาค้างไว้แล้วก็ มาเอาหวดอันนี้ ตั้งใส่ ส่วนซุมนี้นี่จะน้อยเราอนามัยเมื่อเรานึ่งข้าวแล้วจึงค่อยอนามัย ไฟก็มอดเบิด เพราะว่าเราเฮ็ดกินแต่ช่วงตอนเที่ยง ตอนแลงเราก็ต้องได้ ดังใหม่อีก เรียบร้อยเรานึ่งข้าว หลังจากนั้นจึงอนามัยเลย สิ่งที่เราเฮ็ดมันเหียตาม อัน เฮือนครัว เฮาปัดนี่ปัดทิ่มเลยตามรูเพราะว่า แป้นที่เฮาปูนี่มันมีรู เฮาปัดลงแต่เทิงเฮือนอยู่ลุ่มนี่มีไก่อีกกิน ข้าวของเฮาเนี่ยก็พอดีสุกมีแต่เฮาจะปรุงเลย โอ้ย กลิ่นหอม ข้าวที่เราป่นมันเนี่ยมันจะติดหวดส่วนหลาย แต่ก่อนเราจะทอกอันข้าวใส่กระด้งเนี่ยเราต้องเฮ็ดแบบนี้เพื่อบ่ให้ ข้าวมันติดใส่หวดหลาย อืมโอ้โอ้ โอเค นี่เราจะปรุงออกหม้อ น้ำนี่ยังน้อยเดียว มันสิบก ข้าวที่เราป่นมันเวลาเราซ่วยนี่ต้อง อันคนอีกเนาะ ให้มันเข้ากันดีระหว่างมันกับข้าวเหนียว ข้าวตอนแรกมื้อนี้นี่ค่อนข้างหลายเนาะ เพราะว่าเราเพื่อน้องชาย น้องชายคนกลางนี่กินข้าวค่อนข้างหลายเนาะเพราะว่ากำลังขึ้นบ่าว โอ้ ติบหนึ่งนี่เต็ม ถ้าว่าข้าวเหนียวสดๆนี่เรากินบ่เบิดดอก แต่ว่าเราป่นกับมันนี่เรากินค่อนข้างหลายเนาะ เพราะว่ามันนี่มันค่อนข้างแล้วแน่ ข้าวเหนียวนี่มันจะแน่นดีเหนียวดี สมชื่อมันแหละเนาะ นี่เต็มติบหนึ่งเราจะใส่ติบอันนี้อีก กระติบอันนี้บ่เต็มอีก เรานึ่งข้าวแล้วนี่เราจะเฮ็ดของกินอีก เราทอกน้ำใส่หม้อแล้วก็มาค้างไว้ก่อน เราต้มน้ำให้มันฟดก่อนแล้วจึงค่อยเอา ผักหรือว่าซีนมาใส่ ຊ່ວງນີ້ນີ້ມີຜັກແລ້ວ ເພາະວ່າຜັກທີ່ເຮົາປູກຢູ່ເທິງໄຮ່ນີ້ກໍກຳລັງຂຶ້ນງາມດີ ເຮົາກໍໄດ້ເກັບໄດ້ກິນທຸກວັນນີ້ແຫຼະ ຜັກທີ່ເຮົາເກັບຊ່ວງຕອນທ່ຽງ ຜັກອັນນີ້ເຮົາກໍລ້າງໄປແລ້ວນະ ນີ້ມີຫົວສີໄค ຫົວສີໄຄນີ້ເຮົາຈະໃສ່ກ່ອນເນາະ ທຸບຫົວສີໄຄແລ້ວຈຶ່ງໃສ່ກ່ອນເນາະ ຕໍ່ໄປເຮົາຈະເອົາຊີ້ນมาซอยเนาะ ใส่ซี้นก่อน ส่วนผักนี่เราต้มบ่โดนดอก ซี้นหมูป่าเส้นหนึ่งเนาะ เราจะเอามาเฮ็ดอาหารมื้อนี้ หมูป่าที่พี่น้องแบ่งมาให้เนาะ เรากินคาบหนึ่งเส้นหนึ่ง กินประหยัดเอา ประเภทซี้นแห้งแบบนี้นี่เราเอาไปเฮ็ดแกงนี่มันบ่ค่อยเข้ากันปานใด ถ้าว่าเราเอาไปตำแจ่วนี่แซ่บคัก แต่เราก็จำเป็นต้องได้ใช้ใส่แกง เพราะว่าบ่มีซี้นเนาะ ใส่แกงนี่เราบ่ต้องใส่บักเผ็ดหลายนะ ส่ำนี้แหละ แล้วก็ใส่ผักเทียมอีกกีบหนึ่งเนาะ ถ้าว่าเราใส่หลายนี่เราซดน้ำบ่ได้ มันเผ็ดแรง เกลือแป้งนัวใส่เลย เอาเกลือก็เบิดฮะอืมโอเค ผักกาดนี่เราจะตัดก่อนเนาะ ถ้าว่าเราบ่ตัดนี่ มันยาวเวลาเรากินยากเนาะ ตัดแบบนี้ น้ำฟดแห้ง สงสัยซีดนี่น่าจะสุกแล้ว เราจะใส่ผักเลย
อะไรลองใจ
ใส่หอมบัว ใส่หอมบัวนี่เราก็ ปรุงเลยเนาะ ถ้าว่าเราต้มด้นมันบ่หอม โอเค ปิดไว้ เราจะเฮ็ดแจ่วอีกเนาะเพราะว่าแกงผักนี่ถ้าว่าเราบ่เฮ็ดแจ่วนี่บ่ได้ เพราะว่าในแกงผักนี่มัน มีรสชาติค่อนข้างจางหน่อยนึงเนาะ แล้วก็มะเผ็ดก็บ่หลายเพราะฉะนั้นเราต้องเฮ็ดแจ่วอีกเนาะ เฮ็ดแจ่วนี่แบบว่าเผ็ดๆแล้วก็ ใส่เกลือแป้งนัวสิหลายๆแหน่ มะเผ็ดนี่เราต้องคั่ว เพื่อมันหอม นี่ได้แล้วสำนี้เราจะปรุงออกอย่ามันไหม้ จี่หอมบัว
อ๋อกระชัยแต่มันหยาบรางเลยเออเดี๋ยว
ผักเผ็ดเราคั่วแล้ว ใส่หอมบัวอีก เพราะว่าผักหอมแนวอื่นบ่มี ความจริงนี่เราปลูกผักหอมป้อมแต่ว่ามันบ่เกิด เติมน้ำหน่อยนึง น่าจะเข้มข้น
อันนี้ กาแฟอ่ะ จบแล้ว
โอ้โห หอมกุ้ยแล้วแหละ มันแต่ผัก มันล้วนเลยเฮาเน้น
ที่ไปบอก
ส่วงมีซีนก็กินซีนส่วงมีผักก็กินผัก มันบ่ เสมอกันดอกสำหรับอยู่บ้านเฮาเนาะ
ไปดาวนี่นะแม่ ไปดาว
พอได้สดน้ำ
ไป
อืม ข้าวติดนึงมาใส่อยู่นี่เลย พาข้าวของเฮาก็สำเร็จเรียบร้อยเนาะแต่เฮาจะลงมือกินข้าว เอา ลงมือกินข้าวมานี่ มามามาทุกคนมากินข้าวนำกัน อืมลองสดอัน แกงผัก โอ้ย ข้างเฮือนเฮานี่เขาเปิด หมอลำ ตอนเช้าก็กินแกงผักคั่วผัก ตอนแลงก็คือกัน ช่วงมีผักกินตลอด ช่วงบ่มีก็อดเอา
มันเจอก็อ้ายขึ้นมาบ่า
ยุ่ง
ข้างในมันจะเหลือง เฮากินข้าวก็อิ่มเต็มที่เนาะถึงว่าอาหารบ่ดีปานใดก็ตามเนาะยามมีผักก็กินผักยามมีซี้นก็กินซี้นแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงอยู่นี่เลยเนาะต้องขอมกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้าบ่อยากพลาดผลงานการเคลื่อนไหวของครอบครัวเฮาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งเนาะเพื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้ชมอีกครั้งเอาเนาะขอขอบใจ บ๊ายบายเจอกันในคลิปต่อไป